น้ำมัน100
เออ
91หรือ95ปะ
100
100
เออ
91หรือ95
ว้ยบักป้วงนี่แม่100ร้อยเงินนั่นแม่
ร้อยเงิน
เออ
น้ำมัน100 91หรือ95
โอ้ย ขายน้ำมันอย่างไรเดี๋ยวนี้ยังว่า100
เสียดูปะเหรอ
พ่อใหญ่เจ้าเสี่ยวน้ำมันจักบาท
100
91หรือ95
เฮ้ย พ่อเป็นกันในเด็กหน่อยมื้อนี่ ก็ยังว่าน้ำมัน100
น้ำมัน100
เออ
เจ้าเอา91หรือ95
โอ้ยบักปวงมึงเอ้ย กูมีเงินอยู่100เอาน้ำมัน100
โอ้ยพ่อใหญ่เอาจังซี่ พ่อใหญ่เสี่ยวสีหยัง
สีแดง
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 เออ
วาย
ว้าย